พ่อแม่บางทีก็เอาไม่อยู่ครับพ่อแม่เอาไม่อยู่ไงลูก แล้วมันแย่พวกเราดื้อ บางคนก็หาว่าพ่อแม่ไม่รัก พ่อแม่ไม่รักแล้วเขาจะเลี้ยงดูหนูเหรอโอ้โหหนูเอ้ยหนูแค่รถล้มเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะช็อกตายอยู่แล้วเขารักหนูไง แต่หนูไปเชื่อเพื่อนน่ะ มึงเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อพ่อแม่ มันไม่ไหว เดี๋ยวอาอาจารย์หว่องอะไรวะเนี่ยอาจารย์หว่องไหนวะ ฮะเห็นคนพิมพ์มาหลายอันเนี่ย อาจารย์หว่อง โอ้โห ผมเนี่ยนะนักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยนะมีคนนั้น กว่าผมจะให้ลูกผมไปสมัครนักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยผมต้องไปซื้อเมื่อก่อนเป็นแผ่นเสียงอ่ะ คืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาวดูแวววับวาว เพลงเพลง อ่าเพลงสนสามพรานนะโอ้โหเปิดให้ลูกฟังจนลูกมันฟังจนจะเบื่อแล้วเพื่อชักจูงลูกนะ ผมมันเป็นนายตำรวจที่มาจาก สายปริญญาไม่ได้เข้าในร้อยตำรวจผมก็อยากให้ลูกผมเนี่ยเป็นนายร้อยตำรวจก็ไปซื้อเทปเพลงเมื่อก่อนเป็นแผ่นนะ เป็นเทปก่อนด้วยเป็นเทป สมัยนั้นเป็นเทปยังไม่มีแผ่นยังไม่มีแผ่นซีดีเป็นเทป ก็ต้องมากรอให้ลูกฟังคืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาวดูแวววับวาว แสงดาวกูก็ร้องไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะต้องมีเนื้อมา แต่ผมฟังแล้วมันปลื้มผมปลื้ม เพื่อชักจูงให้ลูกชายเนี่ยเป็นนายร้อยตำรวจไปสอบเข้าเตรียมทหารชักจูงได้สองคนนะครับมา อีกสองคนให้ไปสอบไม่สอบเจ้านิลวัฒน์ก็ไม่ยอมสอบเจ้าดุษฎีก็ไม่ยอมสอบนะครับมา กว่าจะ มันเป็นความประทับใจนะกว่าเราจะ เรียนเตรียมทหาร เรียนในร้อยตำรวจออกมาพอติดร้อยตำรวจตรีและใครที่คิดโครงการพ่อแม่สมมุติเนี่ย ดีมากครับผมไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาท่านไหนคิดโครงการพ่อแม่สมมุติคือเขาเอานักเรียนในร้อยตำรวจชั้นปีที่สามออกไปเป็นลูกชาวไร่ชาวนาคุณไปอยู่เป็นเดือนสองเดือนเลยไปช่วยเขาทำนาเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรให้มาสัมผัสบ้างไม่ใช่บินสูงมาเลยมาเป็นเจ้าคนนายคนเวลาออกมามันจะได้เห็นใจชาวบ้านอันนี้เหมือนใช้หลักรัฐศาสตร์ ผมไม่ต้องไปพ่อแม่สมมุติ <coughs> พ่อแม่เกิดเป็นลูกชาวนาอยู่แล้วเราเห็นใจคนยากคนจนเห็นใจชาวบ้านอยู่แล้ว ไอ้คนคิดโครงการเนี้ยผมไม่ทราบว่าเป็นท่านอะไรนะคิดดีมากครับคิดดีมากนะครับ
อ่าเกี่ยวกับคดีสมรักอะครับผมถามมาเยอะมากเลยครับจะติดคุกไหมครับ
สมรักคำสิงเนี่ย
ใช่ครับกับคดีเด็กอายุสิบเจ็ดปีครับ
โอ้ยสมรักคำสิงเนี่ยไอ้บาสเอ้ยเฮียมึงโดนเด็กหลอก คือเด็กมาอ่อยเหยื่อเอานมโชว์มึงก็เมาด้วยอะไรด้วยก็แถไปกับเขานะอย่าไปปฏิเสธ อย่าไปปฏิเสธว่านั่นอย่าไปปฏิเสธว่าอะไรนะ ว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรยังไงนะบอกแก้ตัวได้อย่างเดียว อ่าสำคัญผิดในข้อเท็จจริงผมคิดว่าอีเด็กคนนี้อายุสามสิบเอ็ดแล้วนะแล้วก็ร้องเพลงเด็กมันอยู่เลยรู้ว่าตัวไปหน่อยผีดำดำซอยแล้วคงจะต้องเจียมตัว โอ้ยสวยชิบหายเลยบาสเลยบาสนางสารนะ มีตังพวกก็หลอกไปลงทุนลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ถูกโกงอะไรไปก็ไม่รู้ อะไรวะเนี่ยไลฟ์มีการจำกัดการติดตามอะไรนะ ไม่เหมาะกับผู้โอ้อาโอ้พูดไม่ได้เลยมาถอนถอน พูดเรื่อง เด็กเรื่องผู้หญิงสตรีไม่ได้เลย ติ๊กต็อก มันบอก บอกว่าเป็นการพูดที่ จำกัดคนติดตามนะ คือผมมองว่าอย่างเงี้ยเอาเรื่องบาสนะ คือเด็กเดี๋ยวนี้นะอย่าว่าแต่สิบเจ็ดเลย นะครับในข้อกฎหมายเนี่ย ถ้าไปบอกเด็กสิบเจ็ดเนี่ยในเมื่อข้อเท็จจริงมันเด็กสิบเจ็ดเนี่ยไอ้บาสต้องให้การว่าผมเข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ด สำคัญผิดในข้อเท็จจริง เด็กมันโตอะใบหน้าอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างไอ้หนูเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบอะไรเงี้ยนะครับมา แล้วก็ดันไปเมาหลับให้เขาถ่ายรูปด้วยถ้าผมเป็นพนักงานสอบสวนนะผมบอกไอ้หนูเอ้ยมึงไปทำอย่างนี้ได้ไงวะ ก็มึงไม่ไปกับเขาไม่ใช่เขามีดจี้ปืนจี้ไปแต่ถ้าเอาเด็กสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไปนะมันต้องตบไอ้สมรักเลยนะแต่ไม่กล้าไปตบมันหรอกแม่นแชมป์โลกเดี๋ยวมันต่อยเราตายห่าเลย แต่นี่เด็กมันสิบหก สิบเจ็ดแล้วไง นะครับแต่ เขาก็ไม่รู้นะว่าคนไปอยู่ในสถานบริการอย่างนั้นนะเป็นเด็กที่ผมสมัยผมยังรับราชการอยู่นะเด็กอายุแค่สิบสองนะถูกพ่อแม่พามาค้าประเวณี แล้วผมเนี่ยมองเนี่ยถ้าผมมองเป็นเด็กๆเนี่ยผมจะเข้าไปห้ามเลยนะเดินมาตามโรงแรมอะไรเงี้ยหนูก็ผมเคยเล่าไงในคลิปไหนไม่รู้เด็กบ้านโป่งอะอายุสิบสี่อะอีหนูมึงทำไมยังไม่กลับบ้านหนูรอผัวบอกหืมเดี๋ยวพอตกคว่ำเลยผมก็จับตัดผมเขาคนก็ด่าผมอีกว่า มีสิทธิ์อะไรไปตัดผมเขา ผมมองว่าเป็นลูกเป็นหลานผมไง อย่าให้กูเห็นมึงมาเที่ยวดึกๆอย่างนี้อีกนะมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าสมรักเขาเป็นคนดังนะ แล้วก็ เขาคงจะรู้ว่าเริ่มมีสตังค์จากลูกสาวแล้วมั้งแม่นเลยซวยไปเลยเนี่ยนะซวยไป ซวยไปสมรักซวยไปนะครับมาผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ แต่เด็กสิบเจ็ดนะมัน ยังไม่ถึงสิบแปดพาเขาไปนอนก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์เข้าไปอีกพ่อแม่ก็เอาเรื่องอีกไอ้สมรัก ไอ้น้องบาสเอ้ยมึงก็เหมือนพระเจ้าวาดดังๆอ่ะเจ้าวาดดังๆพระดังๆก็ต้องระวังนะ เขารู้ว่าโอ้โหนี่เจ้าวาดองค์นี้ดังเลยนะ เขาจะเข้าไปกราบท่านแล้วแม่ไม่ใส่เสื้อในไปก้มไปให้ท่านเห็นนมหน่อยนะเดี๋ยวก็ตกกันตกกันนมอ่ะตกกันนมอ่ะ ขนาดอาจารย์มิซุโอะเนี่ยระดับไหนแล้วเนี่ยยังยังแพ้ภัยอ่ะ นะครับ ยังแพ้ภัยตัวเองอ่ะ ไม่ได้เรื่องไขว่ามาถามเรื่องสมรัก
เยอะ
ถามเยอะค่ะ
ถามไม่ควรถามแม่ TikTok จะแบนผมเนี่ยไม่รู้พูดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เพราะว่าน่าจะโดนอะไรบางอย่าง
เขาบอกว่าอะไรวะฮะ
จะโดนระงับฟีดหรืออะไรสัก
ก็มันขึ้นตัวแดงมาปั๊บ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 เลยเนี่ยมันบอกว่า ฮะ มาลบไปแล้วลบไปแล้วผมไม่พูดแล้วพูดเพราะแล้วมาเนี่ยผมพูดเพราะแล้ว นะ ไม่ TikTok ก็ผมไม่รู้ระบบเขาไง พอแล้ว ลูก คืออ่าเดี๋ยวพูดเรื่องเกษียณนะฮะเรื่องเกษียณเนี่ย สมัยที่ผมเป็นคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เราก็คิดว่า จะให้ข้าราชการเกษียณเนี่ยถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเช่นคุณครูหมอพยาบาลวิศวกรเนี่ย ถึงเจ็ดสิบ โดย เหมือนอัยการศาลไงท่านเป็นครูเนี่ย ท่านยังสอนได้ถึงเจ็ดสิบ แต่ ไม่ให้อยู่ในตำแหน่งบริหารนะ ผมเป็นผู้บัญชาการ พอเกษียณไปก็เอาผมไปเป็นพนักงานสอบสวน ไปทำหน้าที่พนักงานสอบสวนอย่างเงี้ย ได้เพราะความรู้ความสามารถเนี่ยมีแต่ไม่ให้อยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการนะเดี๋ยวจะไปปิดตูดไอ้พวกน้องๆมันจะขึ้นมานี่ยังไม่ได้นะครับ ไอ้ปัญหามันก็เกิดขึ้นโดยรัฐบาลเราเนี่ยไม่มีงบประมาณพอ เราก็วางแผนว่าจะขยายไปสักสองปีจากหกสิบเป็นหกสิบสองก่อน หกสิบสองก่อน หนูเป็นตำรวจหรือทหาร
ผมเป็นทหารครับผม
เป็นทหารเนี่ย ทหารตำรวจเขาไม่เอาเขาให้เกษียณแค่หกสิบ แต่ถ้าอยู่ในอัตราลบที่จะต้องไปนั่นสี่สิบห้าปลด สี่สิบห้าไม่ได้ปลดจากราชการนะปลดจากหน่วยรบอยู่ศูนย์สงครามพิเศษสี่สิบห้ามันนี้แก่แล้วมึงมาเป็นครูบาอาจารย์อยู่เงี้ยสอนโรงเรียนในร้อยหรืออยู่หน่วยสนับสนุนเงี้ย นะครับแต่ตำรวจเนี่ยมันใช้ความรู้ความสามารถในการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ถ้าสายสืบสวนสอบสวนหรือเป็นนทนเป็นนายทหารรัฐธรรมนูญให้เกษียณได้เจ็ดสิบแต่ขยายไปครั้งละสองปีเนื่องจากเราไม่มีเงินก็จะเอาเป็นหกสิบสองก่อนนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็น่าจะ เข้าในโครงการนี้มันเป็นโครงการที่คิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไง ทำไมคิดอย่างนี้ ทำไมคิดอย่างนี้ ท่านต้องคิดในภาพรวมสมมุติว่าเราเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนนะประเทศไทยเนี่ยเกิดจะเกิดภาวะวิกฤต หนึ่ง คนไม่ค่อยอยากมีลูกกัน สองเป็นทอมเป็นดี้เป็นตุ๊ด เป็นเกย์กันซะเยอะ รุ่นผมสองคนผัวเมียตายไป แล้วไม่มีลูกสักคนหนึ่ง แย่เลยนะ เวอร์ชั่นต่อไปเนี่ยมันมาไม่ได้ แต่ถ้ามีลูกสองคนคือเท่าทุนแต่พอเป็นทอมเป็นดี้กัน ก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไม่มีลูกอยู่แล้วผู้ชายเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเขาก็ไม่มีลูกอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่ง แล้วมันเข้าอยู่สู่สังคมผู้สูงอายุไอ้แก่นี่ก็ยังไม่ตายเพราะหมอรักษาดีเมื่อก่อนพออายุเท่าๆผมเนี่ยก็ตายหมดแล้วแต่ตอนเนี้ย ทางการแพทย์เจริญเหมือนประเทศญี่ปุ่นไงของเราเนี่ยอีกสักสี่สิบห้าสิบปีก็จะเกิดภาวะวิกฤตประชากรแม่ลดน้อยลงจากเจ็ดสิบล้านอาจจะเหลือสามสิบล้านยี่สิบล้านสิบล้านนะนะครับ มันก็ต้องเอาเด็กมาใช้เอาผู้ใหญ่มาดึง นโยบายเด็กใช้ผู้ใหญ่ดึง คุณเกษียณไปหกสิบใช่ไหมคุณต้อง รับบำนาญอยู่แล้ว ผมรับบำนาญหกหมื่นบาท ก็ให้ผมมากินอยู่ฟรีๆทำไมอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ต้องเอามาใช้งานก่อนมาช่วยประเทศชาติก่อนยังไม่ให้เกษียณ แต่ถ้าผมไม่อยากทำก็ไม่ให้บำนาญรับบำเหน็จไปแล้วจบ เพราะมันจะไปผูกพันกับค่ารักษาพยาบาลด้วยอะไรด้วยไงเอาความรู้ความสามารถเว้นแต่เขาป่วย เขาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้เขาออกไปรับบำนาญไปต้องป่วยจริงนะแต่ถ้าไม่ป่วยจริงคุณต้องมาทำงานให้บริษัทประเทศไทยก่อน ส่วนเด็กๆเอาเด็กมาใช้เนี่ยไม่เอาแล้วปริญญาตรี จบวุฒิมศสามแต่โครงการท่านท่านอุ้มอุ้มตอนนี้ท่านอุ้มเนี่ยท่านเพิ่มพูน ท่านเพิ่มพูนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ยท่านเพิ่มพูนเนี่ยชิดชอบเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาท่านอุ้มอย่างนี้ครับพี่เรวัตแนะนำท่านอุ้มหน่อยอุ้ม ให้เอาโครงการมัธยมแบบผสมเข้าไปบรรจุใน ชั้นมศหนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกปีเนี่ย โครงการมัธยมแบบผสมและขอบคุณท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลนะครับที่เอาวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองดีเข้าไปบรรจุเข้าไว้แล้วเนี่ยนะ แต่ว่าอุ้มเพิ่มหลักสูตรกระทรวงศึกษาเลยให้โครงการมัธยมแบบผสมเพื่อให้เด็กมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยมันเป็นช่างไม้ช่างออกช่างเชื่อมช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างไฟฟ้าช่างอะไร เผื่อว่ามันไม่มีปัญญาไปสอบบรรจุเข้ารับราชการมันยังเอาตัวรอดแบบพี่เรวัตได้พี่เรวัตเรียนโครงการมัธยมแบบผสมสมัยนั้นมาไง พี่จะต่อชายบ้านก็ช่างไม้ก็เป็นช่างเชื่อมก็พอเป็นช่างอะไรพี่พอเป็นหมดทุกอย่างไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์ไงดีกว่าไปให้เด็กมันรอจบปริญญาตรีแล้วทำหาอะไรไม่เป็นเลย ถามว่าหนูจบอะไรเนี่ยอ๋อหนูจบปริญญาตรี ทำอะไรก็ไม่เป็นตอกตะปูยังไม่เป็นเลยเข้าช่างไม้ช่างอะไรก็ไม่เป็นเลยเอาความรู้พื้นฐานตรงนี้มาให้เด็กมันรู้ไงนะครับมันก็จะได้ทำเป็นนะครับ แล้ว พอจบม หกเนี่ยรับเข้าทำงานเลย เช่นปริญญาตรีให้หมื่นห้าหนูจบม หกใช่ไหมให้หนูหมื่นห้าเหมือนกันแต่ถ้าอยากจะเสือกเรียนไปจนปริญญาตรีก็ไม่ว่ากันก็ได้แค่หมื่นห้า เพราะนั้นคนมันก็จะอายุสิบแปด มันจะเริ่มมาทำงานแล้ว บริษัทประเทศไทยผมเนี่ยจะได้แต่คนรุ่นหนุ่มทั้งนั้นเลยอายุสิบแปดจบแค่ม หกเข้าทำงาน อ้าวเราข้อเท็จจริงมาพูดกัน มันมีงานกี่ประเภทละที่ต้องใช้ความรู้ปริญญาตรีต้องใช้ความรู้ปริญญาโท นะครับ เว้นแต่เชี่ยวชาญด้านบัญชีวิศวะนิติศาสตร์ ด้านกฎหมายหรือว่าชีวเคมีอะไรเงี้ยหรือช่างไอ้อย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอาชีพเฉพาะทางไป ก็จะใช้วุฒิปริญญาตรีก็ได้ไม่นั้น ทุกคนจะต้องส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีก่อนถึงจะขึ้นฝั่งเราเสียเวลาไปอีกสี่ปีประเทศไทยขาดประชากรเป็นล้านคนไปอีกสี่ปี เอามาทำก่อนบริษัทเราก็เจริญรุ่งเรืองไอ้แก่มาคอยประคองเด็กเด็กก็เริ่มทำงานใหม่ไอ้แก่สอนเด็กนะไอ้แก่ก็สอนเด็กไปอะไรไปนะครับส่วนเฉพาะทางว่ากันไป จะจบไม่นั้นนะ รวยครูอย่างเดียวเลย นะครับเงินครบจบแน่เอ้ยต้องจบปริญญาตรีหน่อยนะปริญญาโทนะโอ้ด็อกเตอร์เดี๋ยวนี้นะ เมื่อก่อนด็อกเตอร์ประเทศไทยเนี่ย มันมีไม่กี่คนฮะ เดี๋ยวนี้ต้องมาเป็นขบวนรถไฟเป็นโบกี้แล้วนะ มันเยอะเกินไง และถามว่าจบด็อกเตอร์บางทีตำรวจผมเนี่ยจบด็อกเตอร์สอบนายตำรวจยังไม่ได้เลย และน้องๆที่จบด็อกเตอร์นะ และก็สอบไม่ได้เนี่ย ผมว่า ท่านน่ะอาจจะไม่ใช่ด็อกเตอร์จริงนะ พี่เรวัตพูดอย่างนี้นะก็มึงสอบแข่งกับเขาว่าใช้วุฒิจ่ากับจ่าสอบกันนะไอ้นั่นจ่าจบม หกแล้วมึงจ่าจบด็อกเตอร์แล้วมึงสอบไม่ได้กูว่ามึงก็โง่เกินกำหนดแล้วเป็นด็อกเตอร์เป็นจ่าไปงั้นแหละอย่ามาโวยวายเลย สอบแข่งกับเขาเนี่ยมึงต้องได้ที่หนึ่งในรุ่น ไอ้นี่ก็จ่าไอ้นี่ก็จ่าเขาจ่าวุฒิม หกด้วยซ้ำไปแต่เขาสอบนายตำรวจติด แต่มึงเป็นจ่าวุฒิด็อกเตอร์มันก็มาโวยวายว่าทำไมไม่ไม่ให้ผมจบด็อกเตอร์ จบด็อกเตอร์แล้วก็ทำไมไม่ปรับวุฒินายตำรวจให้ก็เดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์มันไม่ได้มีคุณภาพอะนะครับ เป็น เงินครบจบแน่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะฮะมา ก็ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับถ้าหนูมีความรู้ความสามารถมึงก็ต้องสอบแข่งกับเขา ไอ้นั่นมันก็ไม่ใช่ลูกเทวดามันต้องสอบแข่งกันนะครับ มันต้องสอบแข่งกันนะครับแต่ดวงมันได้เป็นแค่นั้นมันก็เท่ดีจะตายสิบตำรวจตียังได้เป็นนายอำเภอเลย นะเออมึงจะเป็นจ่าแต่ว่าเราเป็นอาจารย์ที่มหาลัยอะไรอย่างนั้นนะมา ทหารพรานเนี่ยนะ ทหารพรานเนี่ยที่จริงเนี่ย เอ่อไม่ต้องผมแล้วครับเอาอดีตผู้บังคับบัญชาทหารพรานเนี่ยตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยมาตั้งบริษัทไม่ใช่รักษาความปลอดภัยบอดี้การ์ด นะจะเป็นผู้พันอะไรก็ได้ตั้งบริษัทบอดี้การ์ดมามันจะมีคนที่ถูกรังแกเช่นผมถูกขู่ฆ่าผมจะติดต่อไปที่บริษัทคุณ นะไอ้น้อง อาจ่าเพียรครับเอาลูกน้องมาหน่อยก็ไม่ต้องไปคิดราคาเขาแพงเพื่อเราเลี้ยงไอ้พวกนักรบอย่างเงี้ยผมเห็นไอ้บัณฑิตคำศรีเมืองมันต้องไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ไอ้ห่ามันฆ่าคนมาฉกาจฉกรรจ์มันรบปะทะมาขนาดนั้นน่ะ เราฝึกรบให้มันน่ะดีว่ามันเป็นคนดีนะ ถ้ามันไปทางชั่วนี่ลำบากเลยนะ จะได้เอามา พอเราก็ดูไอ้บัณฑิตคำศรีเมืองหุ่นมันก็ก้องแก้งก้องแก้งอย่างนั้นนะแต่ใจมันถึงมันมีประสบการณ์การรบเฮ้ยมึงช่วยไปดูคุณลุงนี่หน่อยเขาโดนขู่ฆ่าเขาโดนบุกรุกไปอยู่ไล่เขาตั้งเงินเดือนให้มันเท่าไหร่ก็ได้บริษัทคุณก็พอมีเงินรายได้อาจจะคิดเขา สองหมื่นบาท บริษัทจะเอาสักห้าพันให้บัณฑิตมันสักหมื่นห้ามันก็ยังดำรงชีวิตอยู่ได้อาวุธยุทโธภัณฑ์ไม่ต้องไปหาเจ้าของบ้านเขามีปืนลูกซองห้านัดให้ปืนสั้นให้มันอยู่ในบริเวณไร่ เขาไปไหนเขาก็สบายใจ เด็กพวกนักรบพวกนี้มันก็มีรายได้กันอะไรกันนะครับมีรายได้กัน ให้พวกนายทหารท่านไปคิดกันแล้วกันนะครับแต่ผมเป็นห่วงพวกนักรบพวกนี้เราฝึกให้เขาเป็นนักรบเชี่ยวชาญวางระเบิดพลซุ่มยิง sniper ฆ่าคนไอ้เหี้ยแล้วไปปล่อยทิ้งเขาเฉยๆอย่างเงี้ยดีว่าเขาไม่เป็นโจรนะถ้าเป็นโจรเนี่ยมันจะลำบากนะนะครับผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงนี่เขาก็ต้องไปออกคลิปออก YouTube รายการเชิญให้ สามพัน สองพัน ห้าพัน มันก็ไม่ได้เขาดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ไง พวกเนี้ย แล้วถามว่า เสือมันก็ยังเป็นเสือ สมมติ ไอ้เท่าแก่เนี้ยมันทำไร่อยู่เป็นห้าร้อยไร่พันไร่สวนปาล์มโดนคนมา ฆ่าโค่นต้นยาง นะโค่นต้นยางมั่งเอายาตอมาทามั่ง นะ พอไอ้บัณฑิตไปคุมเป็นหัวหน้าคนงานผมว่าไอ้โจรนั่นก็หนาวเหมือนกันนะ ไอ้นั่นหนาวเหมือนกันนะมันก็จะทำให้ตำรวจไม่ต้องเหนื่อยนะเออ